แล้วพฤหัสปุ๊บได้ไพ่งานเยอะ งานเยอะนี่บางคนเป็นแม่บ้านหรืออยู่ทำอยู่บ้านเฉยๆ ก็มีภารกิจเยอะได้นะแปลแบบนี้นะ กลายเป็นภารกิจหลายอย่างที่ต้องทำหลายหน้าก็ได้ นะเนี่ยขึ้นมาแบบนี้มีหลายอย่างที่ต้องทำบางคนมีแต่ไม่ทำก็มี ดินพอกหางหมูก็มีบางคนก็มีหลายอย่างที่ต้องเคลียร์ให้เสร็จภายในเดือนนี้แหละ นะครับ แปลว่ารอแปลว่าทำช้าไปนิดนึง ดู นั่นนี่แปลว่ารอ นะครับ บางคนก็ต้องเคลียร์งานก่อนที่จะเปลี่ยนงาน ก่อนที่จะไป ดวงเปลี่ยนแล้วพฤหัสนี่ ดวงเปลี่ยนแล้ว พยายามพักผ่อนนอนหลับให้ดี ไม่งั้นแล้วเดี๋ยวมันจะรู้สึกร่างกาย error นิดนึง นะบางคนก็มีปัญหาที่ผิวหนังบางคนก็มีปัญหาที่ตา บางคนก็อยู่ๆก็ปวดตรงหลังขึ้นมาหลังมาถึงคอก็มี นะ ดูนิดหนึ่ง ปุ๊บ ไพ่ดีพฤหัสนะสัปดาห์นี้นะ สัปดาห์นี้ไพ่ดีจ้า คราวนี้มีไพ่ปิดแตกอยู่นะอารมณ์เนี่ย5ดาบ นะครับ5ดาบเนี่ยเป็นไพ่ที่ แวดวงทำงาน แวดวงสังคม บางทีคุณก็รู้สึกเจอคนไม่ค่อยน่าคบ แต่คุณอย่าเป็นคนนั้นนะ อย่าไปวีนใส่เขาปล่อยให้เขาเป็นไป นะครับคุณจะรู้สึกเสียดาย ความหวังดี ที่เจอคนแบบนี้ ความรู้สึกนี้มันจะยังคงอยู่ นะแต่คุณไม่ต้องไปสนใจเพราะไพ่ใบสุดท้ายคุณได้ไพ่3ถ้วย ดีจ้าไม่มีใครดีเท่าเรามีสติหรอก นะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องแคร์ ฐานดวงดีมาก ใครกำลังทำงานอยู่ทำงานให้เรียบร้อยทำงานให้เสร็จ ตามกำหนด เคลียร์ไปทีละจุดทีละจุด สังเกตดูนะคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยคือคนที่ตั้งใจทำงาน ไม่สนใจชีวิตคนอื่นจนกว่าตัวเองจะสำเร็จแล้ว ไอ้คนที่สนใจชีวิตคนอื่นคอยสอดคอยส่องคอยวิพากษ์วิจารณ์ งานไม่ค่อยดีหรอก จริงไหม งานก็ไม่ค่อยดีหรอก แต่คนที่งานดีเนี่ยส่วนมากมันจะตั้งใจทำงาน นะ ทำงานของเราให้ดี ก่อนจะไปตำหนิคนอื่นนะ ทำงานตัวเองให้ดีก่อน นะครับไพ่อันนี้เคลียร์งานให้เรียบร้อย happy เลยเนี่ย ไพ่ใบสุดท้ายเขาเรียกว่า งานสำเร็จชีวิตลื่นลม อนาคตนะ ไพ่ภาพสามถ้วยเป็นภาพที่หลังจากที่เราทำงานหนักมาแล้วเป็นฤดูกาลหลังจากที่พ้นฤดูกาลเก็บเกี่ยวมาเรียบร้อยแล้ว ผลผลิตอยู่รอบๆเนี่ยก็มาเฉลิมฉลองกันหลังจากลงแขกเกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้วอ้าวก็มาดื่มกินกันซะนี่ประเภทนี้เห็นไหม นี่คือตำนานของไพ่ใบนี้ อันนี้มันก็ขึ้นมากับพฤหัสว่าใครที่กำลังทำงานอะไรอยู่ ก็ คุณก็จะได้รับผลสำเร็จในระยะสั้นๆ ประมาณนี้นะครับแล้วก็มีเกณฑ์เดินทางด้วยหรือมีคนเดินทางมาหาใครจะเดินทางกลับบ้านเกิดใครจะเดินทางไปต่างประเทศใครวางแผนจะไปเที่ยวไปสัมมนาไปอบรม ไปไหนก็ไป นะ บางคน early บางคนกลับบ้านเกิด กลับไปเยี่ยมไปดูลาดเรา บางคนอันนี้อ่านจากอันนี้ผสมกันนะไม่ได้อ่านจากใบนี้ใบเดียว เพราะว่าอันนี้บอกว่าจะเจอเพื่อนเก่า หรือว่ากลับบ้านเกิด เจอเพื่อนเก่าหรือกำลังวางแผนการเดินทางหรือมีคนมาหาก็ได้ได้หมดเลย วางแผนการท่องเที่ยวก็ได้ แต่ต้องทำงานก่อน บางคนก็ย้ายงาน ย้ายไปอยู่อีกที่หนึ่ง ดีไหมดี อ่ะ ดีนะอันเนี้ยไม่ดีอยู่นิดหน่อยช่างมันมันต้องมีไพ่ไม่ดีมั่งชีวิตดีหมดไม่ดีนะไพ่เปิดมาถ้าดีทั้งหมดเนี่ยน่ากลัวต้องผสมธาตุให้ดี เดี๋ยวมันมีอะไรพลิกผัน นะครับบางคนก็ไม่มีใครมาหาแต่ได้ข่าวที่น่ายินดี จาก ลูกจากหลานจากคนในอดีต มันเป็นข่าวที่ดีที่ทำให้เรารู้สึกปลื้มปิติ คนวันพฤหัสเนี่ยส่วนมากจะ จิตใจอ่อนโยนนะ ให้พยายามยินดีในบุญของเขา เขาใครทำดีอย่าไปอิจฉาเขายินดีเข้าไป นะ มันดีจริงๆนะแค่คิดดีนี่ก็ดีแล้ว สัปดาห์นี้ดีนะแต่มีงานที่ต้องเคลียร์หลายอย่างอย่าปล่อยทิ้งไว้นะ ให้มันสำเร็จตามนี้นะ คนรักนี่ดูแลสุขภาพหน่อยคนรักนี่งอแงงองแงงหน่อย นะครับถ้าเรามีแฟนอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยอย่าทอดทิ้งกัน ดูแลกันไป นะแต่ถ้าใครเลิกกันไปแล้วเนี่ย มันยังเวียนมีโอกาสเวียนกลับมาระลึกความหลังกันนะหรือไม่ก็พูดคุยกัน นะแต่ถ้าคนโสดคนม่ายแล้ว ไม่ต้องมีหรอก มันก็จะมีคนเข้ามาแต่อาจจะแปลสภาพเป็นเพื่อนก็ได้ แต่ถ้าถามว่า อันนี้เป็นดวงแค่สัปดาห์เดียว ไม่ต้องกังวลนะ แต่ถ้าถามว่าอนาคตมีไหมมีนะสำหรับคนที่ยังอยู่ในวัยเจริญพันธุ์เนี่ยมี ใครที่มีแฟนแล้วต้องดูแลกันนะ ต้องดูแลกัน นะครับคุณก็อาจจะมีอารมณ์หงุดหงิดนิดนึง หรือไม่ก็ไม่อยากจะไม่ค่อยได้สนใจแฟนเท่าไหร่อารมณ์มันนี้แบบมันเกิดขึ้นมานะครับ คนที่เพิ่งรักกันใหม่ๆเนี่ย มีแนวโน้มจะเดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกัน ไปนั่งกินข้าวไปท่องเที่ยวกัน ถ้าเพิ่งคบกันนะ มันเป็นรักที่มีความแตกต่างกันในเรื่องของความคิดหรือวัฒนธรรม คนโสดเนี่ยอาจจะเจอคนต่างชาติต่างศาสนาหรือต่างความคิดต้องมาปรับตัวกันแล้วก็มีโอกาสที่ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันอันนี้คุณไปพิจารณาเองนะคุณอยู่ในวัยที่มีแฟนเนี่ยเพราะว่าเกณฑ์ชะตาของคนพฤหัสเนี่ย มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามา แม้กระทั่งคนเก่าหรือคนที่ ไม่เคยรู้จักแต่เหมือนเคยเห็นหน้าแววตามันบอก อ่ะประมาณนี้นะครับ เอาละ แฟนของคุณก็จะมีเบื่อเบื่อหน่อยแฟนคนพฤหัสเนี่ย คนพฤหัสที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพ หรือต้องการดูแลตนเองเนี่ยอยู่ที่การพักผ่อนนอนหลับ นะครับ แล้วก็สนใจเรื่องธรรมะก็จะช่วยเหลือได้เป็นสิ่งดีได้ไพ่ธาตุน้ำอย่าขี้เกียจนะ ไม่งั้นเดี๋ยวงานมันจะช้าออกไปอีก ถ้ามีภารกิจอะไรต้องทำต้องเคลียร์ให้เสร็จสัปดาห์นี้เป็นจังหวะดีมากๆเลยนะ เป็นจังหวะที่จะมีเครดิตเรื่องงาน นะครับ วันที่ดีก็จะมีวันที่4 5 6 7 8 9ดีหมดเลยดียิ่งขึ้นพิมพ์นี้ นะถ้าไม่สบายอยู่ก็ขอให้แข็งแรงขึ้นปลายสัปดาห์ดี คุณคิดที่จะขยันนะแต่มันขยันได้แค่นี้แหละประมาณนี้ ขับรถขับราต้องระวังเพราะมีเกณฑ์ชะตาที่จะมีข้อเกี่ยวกับสุขภาพหรือเรื่องรถเรื่องลาด้วย นะ โอเคเรียบร้อยอย่าไปมีปากเสียงกับใครนะทางโทรศัพท์หรือไปติดต่องานอะไรหรือมีคนมาติดต่อแล้วอย่าโวยวายนะเดี๋ยวมีปัญหาฐานดวงดีนะครับอาจจะมีเรื่องปรับปลื้มใจ กับคนใกล้ชิด ฐานดวงค่อนข้างดี มีจะได้รับของฝากของอาหารมีคนเอามาให้นะ คนโสดบางคนก็หรือคนที่เพิ่งรักกันใหม่ๆก็ จะได้รับ ความอะไรได้รับความรัก ประมาณนี้ สีส้มสีเหลืองเป็นสีเสริมดวงชะตาถ้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพให้เสริมดวงด้วยสีเทาผ้าปูที่นอนปลอกหมอนมีสีเทาหน่อยก็ดีนะถูกโฉลกเลยนะครับ เลขหน้าไพ่เป็นเลข9 9 1 6 3